นะคะ สวัสดีค่ะพบกันกับช่องแม่พลอยนะคะ ดู ความห่วงของแม่ มาดูอาขี้ดื้อน้อย อีมีเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้มีเสียง ดูแม่ เสียงแม่ใช้เสียง แม่บอกให้ลุก แม่สาลุก หนูไม่ลุกหนูว่าหนู หนูไม่ลุก เดินท่าเล่น อะเก่ง ตุ้ง ดูแม่ดูแม่ สนุก แม่ก็เล่นขี้ดิน ขุดจนเป็นรูรอบหมดแล้วนะ เวลาลูกวิ่งลูกก็ตกหลุม ดูคนลูกชาย สบายใจ สบายอารมณ์ นะคะ จริงๆอ่ะเราอยากทำคลิปตอนที่แม่ลูกนอนด้วยกันนะคะ แต่ ลองถ่ายแล้วมันมืด แล้วมองไม่เห็น ดู มันมองไม่เห็นดู ดูความซน เนินดูดาก ดากโดงเลย เอา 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 โอ้ โอ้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 ลุกได้ไหมนั่น เอา เอา เนี่ยค่ะ ไม่มีใครเล่นด้วยวันเนี้ย โอ้เล่นคนเดียวก็ได้ ไม่มีใครเล่นด้วย ช่วงกลางวันอ่ะร้อนร้อนมากร้อนจนสงสารสงสารเลยร้อนจริงๆเอากระมังให้เล่นก็กระมังพังไปแล้ว เอาดูเอา เอา ไปไหนหาแม่ หาแม่ อ้อนแม่ ขุดหลุมต่อจากที่แม่ขุดไว้ ขุด ไปแล้ว อ้อนแม่พลอยน้องแม่แม่อ้อนแม่พลอย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาค่ะ ชนเสา ชนเสาชนเสาชนเสา ชนเสา ชนเสาไปแล้วไปแล้วไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนครับ มานี่แล้วมานี่แล้วลูก เมษา เมษามานี่ครับ อ่ะอ่ะเล่นทรายมาเล่นทราย หมันเขี้ยว อุ้ยดูมือดูมืออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ดู อะไรเงี้ยอ่ะดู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  ดูดูดู ดูดูดู อืม มีเสียงแล้วนะคะ เริ่มมีเสียงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเวลาอยู่คนเดียว เวลาอยู่คนเดียวจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วรอ กิ้ง กิ้ง กิ้งซ้ายกิ้งขวา เด็กน้อยชัก เด็กน้อยชักกระเดวกระเดว ท่าถีบทราย จะลุกไหม อืม ตาเอ๋
ที่ช้างตัวเมียนะ
อาตาเอ๋
ที่ว่าทำมีลูก
อาจาเอ๋อาโอโอโอ
รุ่น มันมีลูกมาแล้วนี่
อา
แบบนั้นโอเคเลย
โอ้โห ดู
เอากับตัวที่มันมีมันมีลูกมาแล้ว
โอ้โห
มีลูกมาแล้ว ครับแบบว่าห้าหกปี
ดู
มาประมาณสองปีปีหกเดือนก็ว่าได้มันจะคลอดต่อ
อืม
ก็ มันก็เป็นอีกแล้ว
อเดบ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 เออพ่ออเดบ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่ก็เอาไปทอดหรอกพี่บอกชุบแป้งทอด ว่าไงครับว่าไงครับคนเก่ง คนเก่งรั้วพังหมดแล้วคนเก่งอ่ะ พังรั้วทุกวัน
วันนี้ช้างเห็นไหมช้างไปอ่ะ
พังรั้วทุกวัน
ไม่ได้เอาช้างที่ว่าสวยๆอะไรอยู่ เอาขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
เบาๆลูกกันหนังขาด
เอาว่าไปช่วยหน่อยเออโอเคโอเคตอนไหนเวลาไหน
นะคะ
แต่ผมกับลุงบอกว่าให้ผมไปสองตัวพอแล้ว สองตัวมันพอที่ไหนเสีย ครับ ประมาณนั้นนะประมาณนั้น เราอยาก อยากเจอเจ๊ เขาบอกว่าเจออยากเจอน้อยแต่ว่าเจอแล้วทีนี้ เจอจอจอนู่น
ท่านใดจะ บูชาตะกรุดของน้องเมษาก็ติดต่อมาได้นะคะที่
ภูเขานู่นบ้านผม
เบอร์โทรใต้ล่างหรือ add LINE หรือ Facebook ทักมาได้นะคะ
ต้องซื้อหรอก
ว่า
ฝนตกมาปุ๊บมีฝนมาปุ๊บมาเองมาเต็ม ไม่มีของปลอมนะแบบนี้เจ๊ทำไมกับไม้ไม้เลย
หรือเอา <laughs> มาแลกกับหลังคาน้องก็ได้นะ
เราไปให้
นะคะ
ไม่เห็นให้เจ๊วันนั้นหรอก เออนั่นแหละอย่างน้อยก็อยากรู้เนิ่นๆก็บอกว่าจะเรียนมันนู่นเรียนเรียน
เนี่ยค่ะ อืม แม่ครับ แม่ครับเรียกแม่แม่ครับ แม่สาหิวครับ แม่ครับ ไปอ้อนแม่ อืม แม่ไม่เล่นกับหนู หนูนอนก็ได้ค่ะ ไม่มีเพื่อนเล่นนะ นอนกิ้งไปกิ้งมาอยู่คนเดียว นี่ค่ะ ดู ค่ะ ก็อีตุ้ม เนี่ยค่ะ อ๋อ ลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้ เอา เอา
แต่แต่ตัวนี้ผมก็อยากจะให้เสนอหน่อยว่ามันไอ้ตัวนี้เข้ากับเขา ครับผม นั่นอะไรที่ที่วัดวัดอยู่แถวนี้มันอบตมามา ไม่ใช่เอาเข้าวัดเลยบอกว่าเอาไว้เข้าวัดเลยเอาไว้นั่นเลยอยากใช้อะไรก็ได้ตลอดนะในวัด
อืม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้
ถ้าไปถ้าน้ำอยู่ในวัด
หนุ่มน้อยด้วยนะคะ
ไม่ต้องเอาไว้ที่ไหนนะตรงนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่อยากได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรแล้วแต่ว่าให้